บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน มุ่งมั่นพัฒนาทรัพยากรโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ทั้งท่อร้อยสายใต้ดินสำหรับสายสื่อสารระยะทางกว่า 4,600 กิโลเมตร เสาโทรคมนาคมภาคพื้นดินถึง 25,000 ต้น โครงข่ายสายเคเบิลใยแก้วนำแสงที่ครอบคลุมทุกตำบล 4 ล้านคอกิโลเมตร อีกทั้งโครงข่ายเคเบิลใต้น้ำเชื่อมทวีปเอเชีย แอฟริกา ยุโรป เพื่อคนไทย เพื่อสังคมไทย และเพื่อประเทศไทย NT ผู้นำในการขับเคลื่อนและยกระดับการสื่อสารและดิจิทัลให้กับประเทศ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน